สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นพุฒิพงศ์นะครับ เป็น founder ของแบรนด์ WITAL ครับ อย่างที่ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นผมในฐานะของการเป็นนักแสดงสังกัดนาดาวบางกอกนะครับผมแล้วก็เป็นศิลปินทำเพลงอยู่ที่สังกัดนาดาวมิวสิกด้วยนะครับแล้วก็เป็นนักศึกษาอยู่คณะ บี บี เอ ธรรมศาสตร์ จริงๆผมเป็นคนที่มีหลาย aspect ของชีวิต Business เนี่ยเป็นอีกมุมหนึ่งที่จริงๆแล้วผมมี passion กับมัน และมีความสุขที่ได้ทำมัน WITAL B Plus เนี่ยคือสิ่งแรกที่เป็น accomplish ในมุมของการทำ business ของผมป๊าป๊าหม่าม้าอาเจกอาโกอะไรเงี้ยทุกคนก็จะอยู่ในแวดวงของการทำธุรกิจอะไรเงี้ยตั้งแต่เราเด็กๆเราก็จะมีโอกาสได้ไปดูโรงงานไปเรียนรู้วิธีการทำงานไปเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเวลามี exhibition เขาก็จะให้เราไปดูไปศึกษางานอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เราเรียนรู้มันมาตลอด แล้วก็อยากจะลองทำมันดูอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราจะทำแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งที่ represent ความเป็นตัวเราด้วยมี vision และ mission ตรงกับสิ่งที่เราอยากจะให้มันออกไปเป็นด้วยเลยก็เลยคิดว่าเออจริงๆเราเรามีภาพที่ดีในการที่เราเป็นคนตั้งใจทำอะไรแล้วทำมันออกมา ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการวางแผนการเตรียมการในการจะทำอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าอยากมีตัวช่วยในการที่บำรุงสมองเรา แล้วก็ทำให้เรามีประสิทธิภาพในการใช้สมองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยเป็นไอเดียว่าเออเราอยากจะทำอาหารเสริมเกี่ยวกับสมอง เวลาที่เรารักใครหรือว่าเราห่วงใครอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอะชอบให้อาหารเสริมในมุมที่ว่าเราอยากจะดูแลเขาในระยะยาวจริงๆอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราจะต้องขายอะไรที่มัน represent ตัวเรา เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้คนที่เป็น consumer ของเราอะมองตัวเองในระยะยาวในมุมที่ว่าการที่เราบริโภคสินค้าตัวนี้มันไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นความสุขระยะสั้นหรือว่าให้ผลดีในระยะสั้นแต่หมายความว่ามันคือการบำรุงหรือว่ามันเป็นการสร้างรากฐานของสมองที่แข็งแรงมีความคิดที่ดีมีความจำที่ดีอะไรอย่างเงี้ยการเริ่มต้นด้วยการสร้างพื้นฐานที่ดีเรียกว่าแข็งแรงจากฐานก่อนที่จะขึ้นไปถึงยอดผมว่ามันเป็นอะไรที่ sustain ที่สุดครับ ด้วยความที่เราเป็น เอส เอ็ม อี ด้วยอะไรเงี้ยครับเป็น business เล็กๆในในมุมที่ว่าเราก็ไม่ได้มีคนมาคุมแต่ละ dept อะไรเงี้ยผมก็จริงๆ ลงไปดูในในในทุกๆ department เลย ไล่ตั้งแต่ product development ตอนแรกเลยก็คือมีการวาง marketing strategy ต่างๆ มีการทำ โฟร์ พี ทำ เอส ที พี ทำ positioning map ก็คือเหมือนเรามา analyze สิ่งที่เรากำลังจะพยายามนำเสนออะไรอย่างเงี้ยครับเราไปหาโรงงานที่มีสินค้าหรือ offering ที่เหมาะกับสิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอ เหมือนเราต้องลงไปดูในทุกๆ detail ของมันเลย อย่างแรกก็คือสารประกอบ สารประกอบอะไรที่มันจะ relate กับความเป็นอาหารเสริมสมองอะไรเงี้ย แต่ละตัวมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ส่งผลยังไงสร้างปฏิกิริยาอะไรกับสมองอะไรเงี้ย เราก็ต้องลงไปศึกษาทุกตัวอย่างให้ดีว่าเออมันช่วยจริงหรือเปล่า แล้วมันดีจริงหรือเปล่า ก็ต้องไปอ่าน research แต่ละตัวสารแต่ละตัวพอมารวมกันมันมันช่วยภาพรวมยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ นอกจากตัวสารแล้วมันก็จะมีเรื่องของ packaging หรือว่ารูปแบบทั้งหมดว่าไม่ว่าจะเป็น แบบของเม็ดเป็นเม็ดเจลไหมหรือเม็ดตอก หรือว่าแคปซูล สียังไง ขวด packaging เป็นยังไง หรือว่าตัว label จะทำยังไงกล่องนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆ เรื่องของโลโก้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการไป brief ทีมว่าเออเรามี communication แบบนี้ เรามี personality แบบนี้ เราอยากจะสื่อสารสิ่งสิ่งนี้ เราก็ต้องลงไปคุมว่าเอ้ยใช่หรือยัง ตอนที่เราทำก็มีประมาณ ผมว่าหลายสิบหลายสิบ option มากๆอะไรเงี้ยถูกบ้างไม่ถูกบ้างเราลอง brief กว้างๆบ้างเผื่อเราจะเจออะไรดีๆเฮ้ย direction นี้ไม่ใช่ กลับมาเป็น direction นี้หาอะไรเลยหัวแล้วพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแบรนด์อะไรเงี้ยครับสีสีไหน communicate อะไรเหมือนมันเหมือนทุกๆอย่างทุกๆมุมอ่ะเราเราต้องลงไปคุมมันหมด เราต้องลงไปเลือกเองอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าการที่เราจะทำแบรนด์ของตัวเองอ่ะมันต้องเป็นผมจริงๆ ผมต้องเป็นคนที่ตัดสินใจเกี่ยวกับทุกๆอย่างที่เราพยายามจะนำเสนอจริงๆอะไรเงี้ยครับ จริงๆ อย่างที่ผมบอกว่าผมโตมาใน environment ของการที่ครอบครัวเป็นครอบครัว business อะไรเงี้ยครับเราก็โชคดีตรงที่เราก็จะมี advisor มากมายอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นป๊าป๊าหม่าม้าอาเจกอาโก หรือบางทีก็อากงอาม่าก็มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีพี่ๆน้องๆที่จริงๆเรียน business school หมดเลย มันเหมือนในวันที่เรามีไอเดียว่าเราอยากจะทำอะไร วันที่เรา propose ไปทุกๆ คนยื่นมือมาช่วยเราอะครับ มีคอนเซ็ปต์ก็คือ all about well-being ก็คือเป็นเหมือน key message ของเราที่เราอยากจะพัฒนาแบรนด์ให้มันครอบคลุมเหมือนเป็น umbrella brand ที่ขายอะไรที่มันเกี่ยวกับ supplementary หรือว่าเกี่ยวกับ healthcare แล้วพอเราอยากจะทำตัวอาหารเสริมที่เกี่ยวกับสมองเนี่ยมันมีสารสกัดหรือว่ามีสารอะไรที่คิดว่าตอบโจทย์สำหรับเราบ้าง อย่างอันเนี้ยก็คือไปไปทำ research คร่าวๆมา search อินเทอร์เน็ตมาคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลตัวนี้ลองไป consult กับทางทีม
ตะกี้ที่ส่วนผสมที่ให้มาที่เราไป search search ดูมันเป็น product ที่มันมีอยู่ในตลาดอยู่แล้ว
อืม
เราน่าจะหา product ใหม่ที่เป็น innovation จากปรึกษาจากเภสัชกร หรือว่าทางคนที่มีความรู้ด้านนี้นะฮะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคให้เราได้
ต้องมีอะไรที่มันแบบพิเศษไปมากกว่านี้อีก เราอาจจะไม่ต้องมอง cost เลยเราต้องมองว่าคุณสมบัติเนี่ยคือในการที่ take หนึ่งแคปซูลเนี่ยแล้วมันได้คุณภาพ
ไปไป consult กับทางทีมมา ตอนนี้เราก็ได้สารสกัดตัวนี้มาที่คิดว่าเหมาะกับกับ product line นี้นะครับ ก็คือไบเซจตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่จริงๆ เพิ่งจะตีพิมพ์เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แล้วก็มี research ที่รองรับเกี่ยวกับผลลัพธ์
แบรนด์ยี่ห้ออะไรนะครับ
แบรนด์ Coffee Beer Coffee Beer
อ๋อ
แล้วจุดเด่นของมันอ่ะที่ช่วยชูเลยอ่ะช่วยเรื่อง
ก็คือช่วยเรื่องความจำระยะสั้นระยะยาวและป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์ อย่างฝั่ง operation อะไรเงี้ยจะเป็นฝั่งที่จริงๆ ผมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะยังไม่เคยลงไปทำงานจริง ก็จะมีอาโกอาเจกที่เหมือนกับว่าเขาเคยทำ operation ของโรงงานที่บ้านเขาก็จะมาช่วยให้คำปรึกษา ก็จริงๆสำหรับ WITAL ก็เป็นแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าอยากจะสร้างมันเป็น community ที่เหมือนเป็นของครอบครัวครับ สโลแกนของ WITAL เนี่ยคือ invest in well-being เรารู้สึกเหมือนการที่เรากินอาหารเสริมมันเหมือนการการลงทุนอะไรเงี้ยครับเราเสียเงินเพื่อที่จะซื้อมัน แต่ว่าผลที่มันได้รับออกมา มันอาจจะงอกงามแล้วอาจจะเหมือนกับว่าตอบแทนมาคุ้มค่าในเวลาที่อาจจะยาวมากๆ หรืออาจจะสั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่ามันมี relation ระหว่างสิ่งนี้กับการลงทุนอยู่ก็เลยชอบคำว่า invest in well-being เหมือนเราวางแผนที่ว่าเราเสียอะไรไปแล้วเราจะได้อะไรกลับมาในอนาคตอะไรเงี้ยครับ ผมว่าอย่างแรกเลยชื่อก็บอกแล้วก็คือ B plus Sage สารสกัดจากใบเสจเป็นเขาเรียกว่า Hero Ingredient ของเราที่เราทำ อาร์ แอนด์ ดี กับทางโรงงานมาว่าเออสารสกัดตัวนี้เป็นสารสกัดใหม่นำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มี Research ตีพิมพ์ว่าช่วยในเรื่องของความจำระยะสั้น ความจำระยะยาว หรือว่าเป็นเรื่องของการป้องกันอัลไซเมอร์แล้วก็อีกมุมหนึ่งผมว่าเราเริ่มต้นจากการที่เราอยากจะทำอาหารเสริมบำรุงสมอง ทุก ๆ อย่างที่มันมีฟังก์ชันของการบำรุงสมองอะเราใส่ทุกอย่างรวมไปอยู่ใน B plus Sage ก็คือมีทั้งใบเสจใบแปะก๊วย มีวิตามิน B รวม L-Carnitine L-Arginine มี zinc มีชาเขียว คือมันเหมือนทุก ๆ อย่างเนี้ยใน หนึ่ง เม็ดเนี่ยมันช่วยสมองอย่างรอบด้านนะครับ มันช่วยในในทุก ๆ มุมอะมันไม่ได้ช่วยมุมเดียวด้วยสารสกัดตัวเดียว แต่ว่าสารแต่ละตัวมันก็จะมีฟังก์ชันของมันในการที่จะมาเหมือนเติมเต็มสมองให้มันสมบูรณ์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จริงๆพูดตรงๆคือผมผมตื่นเต้นแล้วผมก็ดีใจมาก มันเหมือนอย่างที่บอกครับ ผมเป็นคนที่มี passion หลายด้าน ผมมีความสุขกับการทำหลาย ๆ อย่าง แต่หมายถึงในมุมของ business นะครับ เราเราเรียน business school เราทำโปรเจกต์เยอะแยะ เราทำเคสเยอะแยะ สิ่งสิ่งนั้นอ่ะมันไม่เคยออกมาเป็นผลลัพธ์จริงอะครับ มันเหมือนเราเราเราดีใจที่ passion ของเราในอีกมุมหนึ่งอ่ะมันถูก accomplish ไปในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือน representative ในมุมของ business ของผมมุมแรกแล้วกัน แล้วเราก็รู้สึกว่านอกจากมันจะมีความเป็น passion ของเราแล้ว มันยังมีความเป็นตัวเราที่ลงไปอยู่ในนั้นด้วยว่าเรามี character อะไรไง เราทำอะไรยังไง ผมรู้สึกว่าชอบวิธีการเล่าเรื่องของมันชอบ communication ของมันรวมถึง proposition ของมันมากๆ เพราะผมเป็นคนคิดเอง ผมก็ต้องชอบอยู่แล้ว ดีใจมากที่เหมือนกับว่ามีโอกาสได้ทำงานกับคนที่บ้านแบบจริงๆนะตั้งแต่เราทำตัวนี้เราก็จะมีการประชุมกันทุกอาทิตย์ มีการเหมือนกับว่ามา brainstorm ไอเดียกันก็สนุกดีแล้วก็มีความสุขมากที่เหมือนกับว่าจะได้นำเสนอสิ่งนี้ออกไปให้ทุกคนครับ สำหรับ WITAL B Plus Sage นะครับ จริงๆ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า ผมมองว่ามันเป็นเหมือนการลงทุนแล้วกัน อยากให้ทุกคนเนี่ยมองว่าการที่เราซื้อสิ่งนี้มันเหมือนกับการ invest ลงไปในสุขภาพของเราในระยะยาวว่าสิ่งนี้มันจะบำรุงหรือว่ามันจะสร้าง foundation อะไรให้กับเราในอนาคตมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็อยากจะเชิญทุกๆคนเนี่ยมาร่วม invest ใน well-being กับผมด้วยนะครับ เตรียมพบกับการ pre-order ของ WITAL B Plus Sage นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วิทัลไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ แล้วก็เรายังมีคอนเทนต์พิเศษอีกหลาย ๆ อันเลยนะครับผมติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของ WITAL ทุกช่องทางครับผม